หมอผีมันวิ่งมาเนี่ย
เฮ้ยนึก
ผมไม่มีทางหนีแล้ว บ้านก็รกมาก ใครวะ มันเสียงไม้กับโดนครับเราได้อาวุธมัน ไปไม่ไง สวัสดีครับผมมิ้กออกหมายเดินป่านะครับแล้วผมก็มากับ
สวัสดีครับผมเปาเดินสำรวจป่านะผมก็ฝากติดตามด้วยนะนี่ก็น้องภูผานะทุกคนก็น้องคนนี้ก็ผมเนี่ยเลี้ยงดูแลนะก็วันนี้น้องเนี่ยมาด้วยนะทุกคนก็ผมเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ชวนเพื่อนนึกมานะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเนี่ยจะไปแก้แค้นหมอผีท่านหนึ่งนะทุกคนนะที่ได้เล่นของคุณใส่น้องต้นไผ่นะก็เมื่อคืนนะน้องเนี่ยอาการนี่แย่เลยนะก็เช้ามานะผมก็ได้ไปหาหมอผีท่านหนึ่งนะให้ช่วยแก้นะทุกคนนะก็วันนี้เหมือนกับว่าผมนะไม่พอใจนะผมกับเพื่อนนึกเนี่ยจะไปแก้แค้นให้น้องนะทุกคนนะก็
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่แถวไหนนะทุกคนก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะตามหามันให้เจอนะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลย
ไป
นี่นะทุกคน ผมกับเพื่อนนึกก็เดินเข้ามาในป่าแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเนี่ย
เพื่อนเปาก็ได้พาผมมาล่า
หาหมอผีผมคนนี้นะครับ
หมอผีนะครับที่เขาได้
มัน ได้ทำร้ายน้อง
ทำคุณไสยใส่
เกือบถึงกับ
น้องต้นไผ่เมื่อคืนนะครับ
เราต้องออกตามหามันให้เจอนะครับ
เมื่อคืนผมก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะผมติดธุระ แล้ววันนี้เพื่อนเปาก็พาผมมาล่าหมอผี วันนี้ว่างพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะตามล่าหมอผีกัน เพื่อนเปาก็ได้พาน้องภูผามาด้วยนะครับ เพื่อให้เขาคุ้นชิน ถิ่นที่เขาอยู่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะลืมถิ่นของเขา แต่เราก็จะดูแลอย่างดีนะครับ ว่าไงเพื่อน
มา ตอนนี้เรานะ เดินมาถึงที่หน้าผาแล้วนะทุกคนนะ ส่วนมากตรงนี้เนี่ย จะมีพวกโจรนะมาใส่กันเยอะนะ ไม่รู้ว่าจะมีหมอผีนะมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะทุกคน มันจะเป็นหน้าผานะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลองไปดูนะ เผื่อเจอมานะ
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวเราจะลองไปเดินที่หน้าผาก่อนนั้น เผื่อเจอมันอยู่ตรงแถวหน้าผานะทุกคน นี่นะเราก็ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะก็สูงพอสมควรแล้วนะทุกคนนะ นี่นะในป่าเลย
แถม แถวนี้นี่มัน อยู่ติดใกล้ป่าช้านะมันมีหมอผีเขาเข้ามาบ่อยนะเปล่านะ
ใช่ใช่
ที่เราได้ข่าวจากชาวบ้าน พวกเราก็จะมาล่าแถวนี้แหละเพราะมันอาจจะมาอีก
เฮ้ย ไอ้นึก เฮ้ย เจอปะ
ใครวะ เจอวะเจอ
ไป
ใครวะ
ใช่หมอผีหรือเปล่านึกดูดิ
ใช่ป่าวะ
ผมว่าน่าจะใช่หมอผีคนนั้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนึกเดี๋ยวขอบมีดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขอบมีดที่เพื่อนนึงนะ
มันนั่งนิ่งมากแล้วมัน
มีดเพื่อนนึงนี่ก็มีอาคมนะทุกคนนะก็
นั่งสมาธิหรือเปล่า
คมอยู่นะ มันนั่งนิ่งมากทุกคน
เดี๋ยวเราถอยกันนะครับ
เราเนี่ยกำลังอยู่ในกลางป่ากันแล้วนะทุกคน เนี่ยดูเพื่อนนึง เดี๋ยวถอยกันเดี๋ยวเราตั้งหลักดูดีๆ เหมือนกับมันนั่งสมาธิอะทุกคน นึก
ฮะ
ดูแล้วมันนั่งสมาธิหรือเปล่า เหมือนมันนั่งสมาธิมาก
ใช่มันนั่งสมาธิอยู่ เฮ้ยถ้าเราอย่าเรียกชื่อกันเดี๋ยวมันจำชื่อพวกเราเราไปทำคุณใส่
เดี๋ยวมันรู้ตัวว่าเรามา
มันทำอะไรไม่รู้นะครับ
ผมไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนเป่าเข้าไป ฟันมันเลยนะครับ เพราะเมื่อคืนมันทำไว้เยอะเลยนะครับ มันทำกับน้องต้นไผ่ เดี๋ยวเพื่อนเป่ากำลังเตรียมตัวอยู่นะ
ไม่ทิ้งข่าวผมนะทุกคนไม่นะ
น่าจะมีวิชาอาคม
นะมันนั่งนะทุกคนดูนะ เฮ้ยนึก ดูนี่มันทำอะไรวะ
มันทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ดูทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นหมอผีมากๆนะ
เปา
ที่ทำ
เขาไปจับเลยเปา
ของใส่น้องทุกต้นไผ่นะ
เข้าไปจับเลยวะ
จะจับเหรอ
จับแม่งเลย เอามีดฟันแม่งเลยเมื่อคืนมันทำไว้เยอะ
เอาในกาวจะจับ ทำคนอื่นไว้เยอะนะทุกคนนะเราน่าจะจับมันนะ
ได้ใส่พามาป่ะเปล่า
ฮะ
ได้ใส่พามาป่ะ
ไม่ได้ถ่ายมาเลย
ไม่ได้ใส่
นี่นะทุกคน โอ้อยู่ในกลางป่าเลยนะ มาพบน้องต้นไผ่แล้วนะ
ตรงบริเวณนี้นะเป็นหน้าผานะครับข้างบนนู่นนะครับ พอ
เอาไงดีวะแต่เราเนี่ยจะเข้าไปเลยปะ
เข้าไปเลย มีมีดอะเข้าไปเลย เฮ้ยมันหมอพี่มันลุกขึ้นทำไม
เฮ้ย นึก
หมอพี่มันวิ่งมาเนี่ย
เฮ้ยนึก
หมอผีไล่นะครับ ผมไม่มีทางหนีแล้ว ทางบ้านก็รกมาก
ไอ้นึกไปแล้วไอ้นึกก็ตามมาแล้ว
ใครวะ มันเฟี้ยงไม้กับโดนครับเราได้อาวุธมัน ไปแม่งเลย
ไป
หมอผีชื่อว่า มันสู้ใหญ่เลยนะครับ ผมก็เอามีดมาครับ ไป โดนแน่มึงวันนี้หมอผีชั่ว ยังไงก็ต้องจับมันให้ได้นะครับ จะไปดักหน้ามันครับ มันขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวผมวิ่งไปดักหน้ามันเลย หยุด ฟังเสียงเท้ามันแป๊บนึง หมอผีมันหงายท้องแล้วครับเป็นไรไม่รู้ครับ มันน่าจะพลาดท่าแล้ว ว่า
เจอป่ะ
เจออยู่หลังต้นไม้
ไหน
มันหงายท้องอยู่เป็นไรไม่รู้ มันนี่แล้วเป้ามันลุกนี่แล้ว แล้วก็ มันนี่แล้วนะครับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ
มันไปนู่นแล้วไวมาก
เปาต้องจับมันให้ได้วันเนี้ย เดี๋ยวมันแหวงกลับมาอีก
ไล่มันออกไปจากที่นี่ก็จะถ้าจับมันไม่ได้ เราจะไล่มันออกไปจากที่นี่นะครับทุกคน
มันขึ้นทางไหนหยุดฟังเสียงเท้าแป๊บ ทางขวานะครับทางขวา เสียงเงียบไปแล้วนะครับทุกคน หมอผีมันเจอดีตอนเนี้ย ว่า ไม่เจอเลยเพื่อน มีวิชาคมก็สู้ไม้ผุๆของผมไม่ได้นะครับ ฟาดทีเดียวหงายท้องแน่นอน ขอให้เจอตัวครับ เฮ้ยเพื่อนเจอแล้วเพื่อนมันแอบหลังหิน มันนี่แล้วมันนี่แล้วป๋ามันตรงขึ้นเข้าไปแล้ว ผมมันวิ่งขึ้นทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดักทางนี้เลย มันเร็วมากครับผม มันขึ้นมาแล้วนะ
ไปไหนนึก
นู่นข้างบนข้างบน
เร็วมากทุกคน
ไม่ไหวเพื่อน มันโคตรเร็วเลย มันน่าจะหนีไม่ไหวแล้วเราก็ไม่ไหวแล้ว โอ้ชันมากครับผม โอ้ย
ไปเลยไปอยู่ที่นี่ไป
นี่นะครับเราก็ได้ไล่หมอผีออก ไปแล้วนะครับ มันวิ่งไปทางข้างบนนู่นเลยนะครับ ผมกับเพื่อนเปานี่ก็ ไล่มันใหญ่เลยนะครับ มันเร็วมากเลยครับอย่างว่ามันเป็นหมอผีมีวิชาอาคม ผมวิ่งไล่ก็ไม่ได้วิ่งตัวเปล่านะครับ นี่ครับผมถือไม้ ผุๆมาด้วยครับ ผม รู้ข่าวมาว่า พวกมีวิชาคมมีของนี้เอาไม้ผุๆตีทีเดียวร่วงเลยครับ ผมก็เลยเอาไม้ผุๆมา ตอนนี้เหนื่อยมากแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไปหาเพื่อนเปาดีกว่านะครับ เดี๋ยวอยู่คนเดียวมันอันตรายนะครับ
ไม่มีชีวิตอยู่นะ
หมอผีมันเร็วมากเลยนะครับ
ก็ดีมากที่ผมนะ พาน้องไปหาหมอผีท่านหนึ่งนะเพื่อช่วยแก้ โชคดีนะที่น้องไม่เป็นไรมากทุกคน แต่ก็เครียดนะทุกคนนะ
เป็นไงเพื่อนเปา
โหเหนื่อยมากทุกคน ตะกี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปนะทุกคนนะ
ใช่ใช่มันคนเร็วอะ
ไหวมาก ไปเดี๋ยวเรานะ เดินทางกลับกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับลงไปข้างล่างไกลนะทุกคน มันเดินไปข้างบนนู่นนะวิ่งไปข้างบนนู่นนะไม่รู้ว่ามันไปแถวไหนนะ ถ้าเราเห็นมันลงมา ปนเปี้ยนแถวๆนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราเนี่ยไม่ไว้ชีวิตมันนะทุกคนนะ ผมจะไม่ไว้ชีวิตมันแล้วนะ เพราะว่ามันทำคนเนี่ยมาเยอะแล้วนะทุกคน ไปทุกคนเลย เดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน
หมอผีเนี่ยมันทำคนหลายคนแล้วนะ
ได้มันทำคนเยอะมาก
ไม่ใช่แค่น้องต้นไผ่นะ
เนี่ยทุกคน
ผมก็ไล่เต็มที่นะครับแต่ไม่ทันเลยมันเร็วมาก เปล่าเพื่อนรอบหน้าพวกเรามาดักมันแถวนี้ปะ
อะไรนะ
รอบหน้ามาดักมันแถวนี้ปะ
เดี๋ยวรอดูเผื่อมันมานะทุกคน ผมว่ามันจะต้องกลับมาแน่นอนนะ
เพราะว่าแถวนี้มันติดป่าช้ามันมาทำคุณใส่ได้
อันนี้รูอะไร รูแย้เหรอเพื่อน น่าจะเป็นรูแย้ด้วย ใหญ่มากนะ แย้เยอะมากบนเขานะ
ใช่ใช่ รู้แยะรู้แยะ
เดี๋ยวเราเนี่ยรีบออกจากที่นี่กันตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน นี่ครับ ท้องฟ้าเนี่ยมืดแล้วนะ เราจะรีบออกจากที่นี่กันครับ ดู
น้องผู้ผ่านนี่ก็ ชอบตามมานะเราไม่ให้มาก็ชอบตามนะ
ใช่น้องเนี่ยตามมานะ จริงๆผมอ่ะไม่ให้น้องไปเข้าร้านอ่ะ ถืออันตรายนะทุกคน แต่น้องจะตามมา
มันอันตรายจริงแต่ว่า น้องเขาก็ดื้อจริงอะ แต่ไม่เป็นไรพวกเราก็ดูแลได้อยู่ นี่นะครับพวกผมก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ
ใช่ครับทุกคนตอนนี้ก็
ใช่
ไม่ได้อยู่ตรงที่ป่าแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ก็ ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับก็วันนี้นะผมกับเพื่อนหนึ่งนะ ได้ไปเจอเข้ากับหมอผีพม่าท่านหนึ่งนะ
ใช่
เหมือนกับว่า มันเนี่ยได้เล่นของใส่น้องต้นไผ่นะทุกคนนะก็ผมเนี่ยไม่พอใจนะก็ได้ชวนเพื่อนนึกเนี่ยให้มาแก้แค้นนะทุกคนนะเพื่อนนึกก็ได้ตีไปทีหนึ่งนะโดนเต็มๆเลยนะทุกคน
ใช่มันง่ายไปเลยนะ
ก็ ใช่ครับผมก็มันเนี่ยก็ได้หนีไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน
แต่มัน
ก็พวกผมเนี่ยตามหาไม่เจอนะมันไวมากทุกคนนะ
ใช่
ก็โอเคผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็พวกผมก็ได้แก้แค้นแบบสะสมใจแล้วทุกคนก็ขอให้มันไม่กลับมาเหยียบที่นี่ก็พอแล้วทุกคนถ้าเจอนะรอบนี้ผมปิดชีพมันแน่นอนครับจะไม่ให้มันอยู่แล้วนะทุกคนนะถ้าเจอมันอีกรอบหนึ่งนะครับก็โอเคผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชอบก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปก็สำหรับคลิปวันนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ